ครับ นมัสการครับอาจารย์กี่พรรษาครับโทษนะ
16ครับ
ฮะ
16ครับ
16แล้วพระอาจารย์14 16กับ14หลายก็หลวงตาหมดเลย ครับผม ครับ เดี๋ยวนั่งลงนะถ่ายนั่งลงนั่งลง นั่งลง ครับไม่เป็นไรครับ
วัดปากตองครับ
คนไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่นะพูดดังๆนะ
ปาก ตองพัทลุงครับ
โอ้พัทลุงว่ะ
ผมก็เดินไปอินเดียแล้วก็เดินให้ในหลวงแล้วนะครับ ครับ เดินไปอินเดีย5 เดือนครับ
ครับผม
เดินทุดงค์ฟรีด้วยครับ
โอ้
เดี๋ยวท่านพอกับท่านกำนันถวาย ครับ พระไตรมีไหมไม่มีครับหมดแล้วครับหมดแล้วครับที่ไม่หมดเอามอบให้โรงเรียน
หมอบโรงเรียนหมดเลย
ครับยังไม่ได้เอาน้ำนะครับเนาะเดี๋ยวท่านกำนันกับท่านพอถวายให้ครับผม
ครับมื้อนี้อยู่ ครับ
ครับหลวงตา น้ำนะครับผมไหลห้อยแขนวางโทรศัพท์นะครับ เอาข้อแน่ๆแล้วครับเอา ได้ข้อแน่ได้ข้อแน่เอา สาธุนะครับ ยาย จับน้ำนะครับเงยหน้าขึ้นเลยมองหลวงตาเลย มองหลวงตาเลย 29 29 กิโล
เศร้า
9 กิโลจากนี้ไป
เศร้าเก้าโอ้
29
ครับ
ฮะ พรุ่งนี้ถึงแน่นอน
นี่เลย
เดี๋ยวเข้าไปนี่จาก3 กิโลก็พักกันเป็น7แล้วก็พักเที่ยงอีกก็ประมาณบาง10 กว่าโลย่างอีกประมาณ5เป็น25
โอ้โห
ก้อนอะไรแหละครับฮอดเที่ยงฮอดแน่นอน
อย่าไปยุกเลย
นะ เราจะขึ้นเลย เราจะไปเฮ้ย เนื้อยามาฝากหลวงตาในเด้อ ก็อยากฝากเจ้าอะไรเจ้าจะฝากค่อยฝาก
ครับ ฝากอะไร
ไหวแล้ว
เอาละ
ว่าขนาด ร้อยงานแล้วเด้อ
ขออนุโมทนาสาธุครับสวัสดีครับคุณพุทธพงศ์ครับ ข้อความในไลน์ เดี๋ยวให้น้องบอลเข้าไปอ่านให้นะครับเนาะในเพจนะครับน้องบอล ช่วยอ่านใครก็ได้นะช่วยอ่านให้แล้วก็ส่งมาด้วยนะครับที่เป็นแอดมินบอลนะครับในเพจนะครับ ส่วนในYouTube เดี๋ยวบอลเข้าไปเช็ค
วางมือถือนะพี่วางมือถือลงวางมือถือลง
สาธุครับผม
วางมือถือนะครับ วางมือถือนะครับจับน้ำนะครับจับน้ำพวงมาลัยห้อยแขนถูกละ
จ้า
มองหลวงตาเลยนะครับเงยหน้าขึ้น มองหลวงตาเลย นี่กำนันเก่าดีกำนันเนาะ กี่ปีแล้วครับกำนัน75นี่กำนันเก่านี่ เอารุ่นกำนันจวงละ
<laughs> 75เหรอ
75นี่ แม่แล้วอ่ะ
<laughs> กำนันเก่า
70ไป
<laughs>
เอาแม่หรอกกำนันจวง70กว่า
สาธุ
เป็นรุ่นอ้ายหรอ เอายกน้ำเลยจับน้ำครับคุณยายจับน้ำนะครับ
ยก ขึ้นนะครับ
เอาขยับเข้ามาครับ ไหวไหมครับยกน้ำถ้าไหวก็ยกเลยไม่ต้องก้มนะครับมองหลวงตาเลยยกน้ำขึ้นก่อนค่อยวางรับค่อยวางหลวงตาท่านรับแล้วนะครับ
อันนี้ก็เป็นหลวงตาบุญชื่นท่านนะครับ จาริกธุดงค์ ปีนี้ นะครับ
บ้านห่างคนเยอะคนก็เยอะ
ปีนี้หลวงตาท่านก็เริ่มธุดงค์จากอำเภอหาดใหญ่วัดหาดใหญ่ในนะครับจังหวัดสงขลา เริ่มเดินวันที่
ครับ
เช้าวันที่19เดือน ตุลาคมนะครับอันนี้ก็ใกล้จะครบ 2เดือนแล้วครับ
น้ำจับนะครับน้ำจับนะครับ
ใกล้จะครบ 2 เดือนวันที่ 16 17 นี่ก็ครบ 2 เดือน
เงยหน้าขึ้นไม่ต้องมอง จับน้ำนะครับหลวงตารับแล้วค่อยปล่อย
นะครับ
หลวงตารับแล้วค่อยปล่อยนะครับ
หลวงตาท่านก็มี
โอ้ เงยหน้าขึ้นลูกเงยหน้าขึ้น
การ
มองหลวงตาเลยน้ำหลวงตารับให้แล้วเป็นน้ำมงคลที่บ้านนะครับ
มีความ นี่ก็จะเดินไป ทางภาคเหนือสุด
จับเลยคุณยาย
ภาคเหนือสุด
คุณยาย อะไร
กำนันต้องมาอย่างนี้เนี่ยมันจะได้เห็นมุมกว้างอ่ะ <laughs> เฮ้ยหลายคนเลยครับ
น้ำ
<laughs> เห็นไหม ก็ ตาท่านก็จะประมาณนี้นะครับเนาะก็จะท่านก็ไปขึ้นไปเหนือสุดก็ผ่านทางนะครับญาติพี่ใครมีญาติพี่น้องระหว่างเส้นทางก็ แนะนำกันได้นะครับเดี๋ยวผมจะเล่าคร่าวๆให้ฟังนะครับเส้นทางที่หลวงตาท่านจาริกธุดงค์นะครับเนาะ ให้ฟังนะครับเนาะ ข้างหน้านี้หลวงตาท่านก็จะไป มุ่งหน้าสู่ทาง อำเภอ บ้านไร่นะครับนะอำเภอบ้านไร่นะ
ยกน้ำได้ยกเลยยกไหวยกเลยนะคุณตาได้ไม่ต้องก้ม
จ้า อำเภอบ้านไร่นะครับ แล้วก็ไปลานสักนะครับอำเภอบ้านไร่ถนน333นะครับ ลานสักแล้วก็ถนน3282นะครับ ไปถึงบ้านไร่ก็เลี้ยวซ้ายนะครับ ไปถึงลานสักก็เลี้ยวขวานะครับ มันจะมีทางเบี่ยงทางอะไรออกไปอยู่นะครับนะ แล้วก็ไป อำเภอแม่วงนะครับ แม่วงคลองลานนะครับนะ ไปแม่วงคลองลานก็ แม่วงนี้ถนน3504นะครับคลองลานถนนใน1072นะครับ แล้วก็1117หรืออะไรถ้าเขียนไม่ผิดนะ1117นะครับจังหวัดกำแพงเพชร ถนนกำแพงเพชรนะครับ แล้วก็โกสัมพันดรนะครับ วังเจ้านะครับ
ยกน้ำไว้ยกน้ำไว้
วังเจ้าไปอำเภอแม่สอดนะครับจังหวัด แม่สอดแล้วก็ไปแม่ละมาด ท่าสองยางนะครับแม่ละมาดนี่ถนน105นะครับ ท่าสองยางก็105ศพเมยก็105แม่เสลียง105แม่ลาน้อย108นะครับแม่ขุนยวม108ขึ้นมานี่ลูกขึ้นมานี่ลูกขึ้นมาเส้นขาวเลยขึ้นมาเส้นขาวเลยลูก
วาง
แล้วก็ ถึงไหนแล้วเนาะ นะครับ แม่ละมาดแม่สองยางศพเมยนะครับ ศพเมยก็105แม่เสลียง105แม่ลาน้อย108ขุนยวมแล้วก็แม่ฮ่องสอนนะครับ แม่ฮ่องสอนแล้วก็ไปอำเภอปายนะครับอ้อมไปทางโน้นนะครับ ขณะที่เดี๋ยวมันมี2แผ่น3แผ่น
ผู้โดยสาร ผู้โดยสารผมจะ
นะเดี๋ยวผมจะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะทำให้ดูทีหนึ่งแน่ๆอาจจะตอนเที่ยงนะ ว่าจะ ไอ้นี่แผนที่เคลียร์แผนที่ให้ ผมว่าผมจะไปหาซื้อแผนที่ก่อนนะ นี่
ดีมากเลยครับ งานดีมากเลย
ลงเขาครับลงเนินนะครับ ฮะ ไลฟ์สดแล้วเห็นเจ้าเต็มๆเลย เบาะได้เฮิรนเบิ้งเด้อ พิมพ์ไปเลยเบ้าถิ่นผู้ไทยเห็นหมดตอนนี้ เนอะ บ่แม่บ้านว่าบ่ต้องห่วงค่อยบ่ออกนอกเส้นทางหรอกมัน ครับ เป็นไรสดดูครับแต่ว่ามัน สะท้อนแสงเนาะมันย้อนแสง ก็ขอโทษขออภัยนะครับ ไปแบบนี้แหละ บ่าวถิ่นถิ่นภูไทย อ้าว โอเคครับผม เอ้า สรุปใครจะรับผมไปเลี้ยงครับผมฮะ ได้เลยใช่ไหม โอเคสาธุนะครับเดี๋ยวเสร็จก่อนนะ ส่งหลวงตาเสร็จถึงนครพนมเดี๋ยวผมกลับมานะ สาธุ
รูปละ500
รูปละ500 ครับครับ นมัสการครับอาจารย์กี่พรรษาครับโทษนะ
16ครับ
ฮะ
16ครับ
16แล้วพระอาจารย์14 16กับ14หลายก็หลวงตาวะเลย ครับผม ครับ เดี๋ยวนั่งลงนะถ่ายนั่งลงนั่งลง นั่งลง ครับไม่เป็นไรครับ
ไหวไหม
ดีใจจังเลย
อยู่วัดปากคลองครับ
คนไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่นะพูดดังๆนะ
ปากคลองพัทลุงครับ
โอ้พัทลุงว่ะ
ผมก็เดินไปอินเดียแล้วก็เดินให้ในหลวงแล้วนะครับ ครับ ไปอินเดีย5 เดือนครับ
ครับผม
เดินธุดงค์ฟรีด้วยครับ
โอ้
เดี๋ยวท่านพอกับท่านกำนันถวาย
เดี๋ยว
ครับ พระไตรมีไหม พระไตรหมดแล้ว หมดแล้วครับหมดแล้วครับที่ไม่หมดเอามอบให้โรงเรียน
หมอบโรงเรียนหมดเลย
ครับยังไม่ได้เอาน้ำผึ้งนะครับเนาะเดี๋ยวท่านกำนันกับท่านพอถวายให้ครับผม
ครับมื้อนี้อยู่ ครับ
ครับสาธุหลวงตาครับผม
อนุโมทนาสาธุ
เงยหน้าขึ้นเงยหน้าขึ้นมองหลวงตาเลย
ตรงๆเลยครับนั่งตรงๆเลยสาธุครับผม
ถามท่านบ้างท่านเหนื่อยไหม ถามเป็นไหม
ครับ
เหนื่อยไหมคะ
ก็นะครับโอ้สาธุด้วยนะครับเนาะไปไหนกันเนาะครับเนี่ย
ไปอุทัย
ไป
ไปท่าซุง
อ๋อไปทาตุม
มากับท่านอาจารย์
อ๋อครับอนุโมทนาสาธุด้วยครับพระอาจารย์ครับครับ
จากใต้กันนั้น
อ๋อไปทำบุญด้วยไหมครับ
ค่ะ
สาธุด้วยนะครับเนาะครับผมครับสาธุครับอาจารย์ครับนี่ก็พระอาจารย์เมื่อกี้ที่16พรรษาท่านก็ไปธุดงค์ทางประเทศอินเดียมาแล้วนะครับเนาะท่านก็เป็นสายปฏิบัติเหมือนกันนะครับ ครูบาอาจารย์ท่านก็ ขนาด เราเห็นเราก็ตื้นตันใจนะครับเนาะ เพราะว่า ภาษาท่านเยอะนี่นะ คือสัมผัสได้ ภาษาท่านเยอะแต่ว่าความนอบน้อมท่านก็มี ต่อหลวงตาที่ ท่านพรรษาน้อยกว่านะครับเนาะ คือเราเห็นเราก็มัน ใช่ผู้ที่ปฏิบัติธรรม เขาเรียกว่า ศีลเสมอกันทำถึงกัน